เมนูเนสกาแฟนมสดนะครับ อันดับแรกเราก็มาเตรียมแก้วชง จากนั้นเราก็มา ตักผงกาแฟครับผงเนสกาแฟนะครับสองช้อนนะครับ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็จะมาเทน้ำร้อนนะครับใส่แก้วลงไป สามนิ้วนะครับ โอเค แล้วก็มาคน ครับ น้ำร้อนกับกาแฟให้ละลายซะก่อน จากนั้นเราก็มาใส่ครีมเทียมนะครับ สองช้อนนะครับ หนึ่ง สอง ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนนะครับ คนลงไป ให้ส่วนผสมทั้งสามอย่าง น้ำตาลทรายครีมเทียม แล้วก็กาแฟ คนให้เข้ากัน ครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่นมข้นหวาน สี่ช้อนนะครับ สอง สาม สี่ช้อนนะครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตามด้วยนมข้นจืด ใส่ลงไป ครับ คนให้เข้ากัน นะครับ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีผงกาแฟเนสกาแฟสองช้อนชาครีมเทียมสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ คนเข้ากันแล้วก็เติมด้วยนมข้นจืด นะครับเติมไปให้เต็มเกือบเต็มแก้วนะครับจากนั้นเราก็จะไปเตรียมน้ำแข็งกัน มาแล้วครับ จากนั้นเราก็จะมาเท กาแฟที่เราชงไว้แล้วลงไป ครับ เติมน้ำแข็งหน่อยนึง ครับเติมน้ำแข็งให้ได้ขนาดนี้นะ แล้วก็ปิดฝา เป็นฝาโดมนะครับ ปิดจากนั้น เราก็จะมาเติมนมสดเพราะว่านี่เป็นเมนู เนสกาแฟนมสดนะครับเราก็จะเติมนมสดนี่ top ไปข้างบนนี่ เทนมสดลงไป ครับ นะครับเราก็จะได้ นี่แหละครับ เนสกาแฟนมสด ครับ แก้วละยี่สิบห้าบาทลุงหม่องขายนะครับเนสกาแฟนมสด โอเคนะครับจำไว้นะครับสูตรนี้เนสกาแฟนมสดจากนั้นเราก็จะมีจะมา เสียบหลอด พร้อมเสิร์ฟครับเนสกาแฟนมสดโอเคนะครับ